คนบางคนพอลดคุณค่าในตัวเองไม่เกิดการรักตัวเองเกิดขึ้นอาการซึมเศร้าก็จะเริ่มตามมาและสุดท้ายมันจะรู้สึกด้อยคุณค่าในตัวเองมันรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตฉันต้องไม่รู้จะต้องรับผิดชอบอะไรจนสุดท้ายคุณอาจจะลาจากโลกนี้ไปก็ได้ เชื่อไหมว่าในหนึ่งวันคุณเนี่ยนะที่คุณทำมากที่สุดมันคือการตัดสินใจครับคุณมีการตัดสินใจวันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนแสนครั้งจริงปะตอนนี้คุณจะลุกขึ้นมาจากที่นอนคุณก็ตัดสินใจว่าคุณจะลุกเลยดีไหมพอคุณลุกจากที่นอนแล้วเนี่ยคุณก็ตัดสินใจว่าคุณจะเข้าห้องน้ำก่อนดีหรือจะแปรงฟันก่อนดีหรือจะล้างหน้าก่อนดีจริงไม่จริงสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนครับว่าใช่ครับคุณตัดสินใจทุกๆวันเยอะมากๆเป็นแสนๆครั้งและการตัดสินใจในแต่ละครั้งของคุณเนี่ยจะเป็น connect the dot ให้คุณสามารถไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการหรือเปล่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาละเอียดของการตัดสินใจเมื่อคุณเจอปัญหาชีวิตครับนี่แหละจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยไปได้ไกลอีกระดับหนึ่งหรือเปล่าของชีวิตสิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อจากนี้คือมันมี3อย่างเวลาที่คุณเจอปัญหาชีวิตอะนะถ้าเกิดคุณลองสังเกตนะวิธีการคิดของคุณและวิธีการคิดของคนทั่วไปนะจะมีไม่เกิน3อย่างนี้จะมีอยู่แค่3อย่างนี้ที่คุณ จะตัดสินใจเมื่อคุณเจอปัญหาเพียงแค่3อย่างเนี่ย3หมวดเนี่ยคุณจะตัดสินใจแค่3หมวดเนี่ยนะครับมนุษย์จะตัดสินใจแค่3อย่างนี้เมื่อเวลาที่คุณเจอปัญหาและเดี๋ยวมาดูกันว่าทางไหนที่มัน work กับคุณที่สุดการที่คุณรู้ว่าทางไหนมัน work กับคุณที่สุดมันจะทำให้คุณทำไมฮะมันจะทำให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ไปตลอดกาลเพราะคุณจะจับสติของตัวเองได้ทุกครั้งที่คุณจะตัดสินใจเมื่อเจอปัญหา ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจเมื่อจะเจอปัญหาคุณจะเริ่มจับสติได้ว่าตอนนี้ฉันเจอสิ่งนี้อยู่ตอนนี้ฉันก็ต้องทำแบบนี้ตอนนี้ฉันจะต้องทำอย่างนั้นนี่แหละคือจุดวัดใจของคุณครับว่าคุณจะสามารถประสบความสำเร็จหรือเปล่า อย่างแรกนะอย่างแรกทำเป็นไม่สนใจปัญหาคนส่วนใหญ่เมื่อเวลาเจอปัญหาจะทำเป็นไม่สนใจปัญหาเพราะรู้สึกว่าถ้าคิดถึงปัญหาแล้วจะเจ็บปวดเพราะรู้สึกว่าถ้ามีปัญหาเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามีพลังงานลบใส่ตัวฉันจังเลยฉันจะพยายามหนีปัญหาและใช้คำว่าคิดบวกเขียนทับปัญหาที่เจอสิ่งที่เกิดขึ้นคือพยายามจะเอาตัวเองออกจากปัญหาและบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรฉันทำอะไรไม่ได้แล้วเห็นปัญหาแล้วก็วางเฉยกับมันและแค่พยายามคิดดีกับมันนี่แหละคือการที่ไม่สนใจปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะและผมเป็นเรื่องที่หลายๆคนมีความเข้าใจผิดคนมี3ประเภทนะครับผมบอกแล้วนะประเภทที่1เป็นแบบนี้ หนีปัญหาคิดบวกกับปัญหาจนเกินไปแต่ไม่เคยลุกขึ้นมาจัดการปัญหาที่คุณกำลังเจอเลย หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาหลีกเลี่ยงนะครับการที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นคือสุดท้ายเนี่ยสิ่งนี้ไม่ work ทำตัวเป็นเหยื่อครับหลายคนที่เจอปัญหา และจะชอบทำตัวเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อคือเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหา จนถึงขั้นกับโทษตัวเองอะคือโทษทุกอย่างโทษทุกคน และก็โทษตัวเองด้วยบางคนบอกว่าอ้าวไม่ให้โทษคนอื่นแล้วให้โทษตัวเองเหรอไม่ได้ให้โทษตัวเองนะเว้ยไม่ต้องโทษใครเลยคุณไม่จำเป็นจะต้องโทษพ่อคุณไม่โทษแม่คุณโทษสามีคุณหรือโทษภรรยาคุณว่าฉันทำออนไลน์ไม่ได้เนี่ยฉันขายของออนไลน์ไม่ได้เพราะผัวฉันไม่รับผิดชอบเลยเนี่ยตอนทุกวันนี้ฉันแบกครอบครัวเป็น the แบกให้กับครั้งครอบครัว มัน work จริงๆใช่ไหมในการที่คุณตัดสินใจที่จะคิดแบบนี้ มัน work จริงๆใช่ไหมมันมีความสุขใช่ไหมที่คุณตัดสินใจที่คุณจะคิดแล้วก็จะทำแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่า มันโคตรเจ็บปวดเลย และจะเจ็บปวดมากๆเลยเมื่อคุณโทษตัวเองด้วยเพราะการที่คุณโทษตัวเองเนี่ยนอกจากที่จะไม่ได้ทำให้อะไรให้ดีเกิดขึ้นเลยความมั่นใจในตัวเองหรือ self-esteem ของคุณจะยิ่งต่ำเตี้ยเรี่ยดินและจะยิ่งพังไปหมดและสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอโทษตัวเองจนไม่เหลือความมั่นใจที่คุณควรจะต้องมี สุดท้ายคุณจะไม่กล้าลงมือทำอะไรเลยและสุดท้ายคุณจะเป็นผู้แพ้อย่างถาวรคนบางคนพอลดคุณค่าในตัวเองไม่เกิดการรักตัวเองเกิดขึ้นอาการซึมเศร้าก็จะเริ่มตามมาและสุดท้ายก็จะต้องพึ่งยาครับผมพยายามบอกทุกคนนะผมเข้าใจดีว่าแต่ละครั้งใน stage และสภาวะชีวิตของแต่ละคนมันแตกต่างกันผมโค้ชคนมาเยอะมากผมเองก็เคยอยู่ในสภาวะนั้นผมเข้าใจดีว่าในวันที่คุณโฟกัสกับปัญหาในวันที่คุณรู้สึกว่ามันแย่มากๆสิ่งที่คุณตัดสินใจหนึ่งการตัดสินใจคือการที่ทำตัวเองเป็นผลกระทบจากสิ่งต่างๆที่เจอ ผมก็แค่บอกว่าทางจิตวิทยามันจะรู้สึกด้อยคุณค่าในตัวเองมันรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตฉันต้องไม่รู้จะต้องรับผิดชอบอะไรจนสุดท้ายคุณอาจจะลาจากโลกนี้ไปก็ได้ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกคนที่อยู่ตอนนี้ครับว่ามันมีทางเลือกทางที่3ครับ และข้อสุดท้ายข้อที่3ครับนี่คือทางเลือกที่ผม อยากจะโน้มน้าวทุกคนให้มาเลือกทางนี้ ข้อที่3คือลุกขึ้นมารับผิดชอบกับทุกปัญหาที่เจอครับ ผมบอกเลยนะครับว่ามันดูรู้สึกยากรู้สึกต้องเผชิญกับปัญหาที่คุณเจอคุณรู้สึกแค่อยากพักใจคุณพักชั่วคราวได้คุณรู้สึกอยากบ่นคุณบ่นชั่วคราวได้คุณรู้สึกอยากคิดบวกคุณคิดบวกเพื่อจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหา อันนั้นทำได้แต่ไม่ใช่คิดบวกเพื่อให้หนีปัญหาเมื่อคุณเจอปัญหาคุณต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบมันนะคือเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณจะเกิดความกลัวคุณจะเกิดความไม่มั่นใจคุณรู้สึกว่าฉันจะทำได้ไหมวะหรือเป็นไปได้ไหมวะหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องที่คุณต้องลุกขึ้นมาด้วยตัวเองและไม่มีใครทำแทนคุณได้มันคือการจัดการสภาพจิตใจของคุณมันคือการขูดเกลาจิตใจของคุณมันคือการฝึกจิตของคุณมันคือการฝึกที่ทำให้คุณเป็นคนที่รับผิดชอบกับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา และไม่ได้ให้ปล่อยมันไปไม่ได้เพียงแค่รอแล้วก็บอกว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ใช่แต่เป็นการที่สร้างความเป็นไปได้ทุกอย่างให้คุณผ่านช่วงเวลานั้นๆของชีวิตคุณ เมื่อเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณจะมีแค่3ทางเลือกนี้เท่านั้นและเมื่อไหร่ที่คุณกำลังจะเลือกทางที่1กับทางที่2ขอให้จิตใต้สำนึกของคุณที่ฟังผมอยู่ตอนนี้จงจำไว้ว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ปรับตัวเองไปอยู่ทางเลือกที่3ให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ move on จากปัญหาที่คุณเจอในแต่ละวันได้สักทีเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการตัดสินใจของคุณเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วครับว่าการตัดสินใจของคุณใน1วันมันเยอะแค่ไหนและการตัดสินใจทุกๆการตัดสินใจของคุณมันส่งผลกระทบให้ชีวิตคุณเป็นยังไง นี่แหละคือเรื่องที่สำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็เจอตอนนี้